คำเตือนคลิปนี้อาจมีเสียงกระเรียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และมีคำหยาบอยู่นิดหน่อย ถ้าทุกคนได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ
จะมาฆ่ามอนทุกตัวที่อยู่ในโลกหนึ่งโลกสองนะครับ คลิปนี้เราจะไปถึงแค่โลกสองนะ ยังไม่ถึงโลกสาม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่บอสตัวแรกกันเลย บอสตัวแรก บอสลิง โอ้ยไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องเปิดฮาคิหรอก อืมตายแล้วบอสตัวแรก ไปเราไปบอสที่สองกันเลย นี่เราก็มาถึงแล้ว เราไปหาบอสนั้นกันเลยดีกว่า เฮ้ยพวกลงมาหน่อยสิ ไม่อยากฟังเพลงเหรอ พวกลงมาเลยใช่อย่างนั้นแหละพวก เอาเลยเพื่อนฟังเพลงให้สนุกพวก โอ้ยนายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมาได้ มาได้ตายแล้ว มาครับ ไปเราไปบอสตัวที่สาม เอาล่ะเราต้องไปเกาะ อะไรนะ เราจะไปทุกเกาะครับ ถึงจะมีบอสไม่มีบอส แต่ถ้าเกาะไหนที่ไม่มีบอสเราก็จะตีมอนแทนนะครับ มอนประมาณสักแปดตัว โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวสุดท้ายแปด เรียบร้อย ไปก่อนต่อไป บอสตัวที่สองเอาเว้ย ไม่มีบอสอ่ะ เฮ้ยแก แกฆ่าบอสเหรอฮะ แกฆ่าบอสเหรอ แกฆ่าบอสเหรอฮะ แกฆ่าบอสเหรอ แกฆ่าบอสเหรอฮะ อ่านั่นบอสเกิดแล้ว มา มาเลย เรียบร้อย ไปบอสตัวที่สามกันเลย ตัวต่อไปบอสบาซูก้า มาเลยพวกฟังเพลงสนุก เอาเลยฟังเพลงสนุก ฟังเพลงสนุกนะพวก มาเลย ไอหมอนี่ดูจะตายยากนะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อืม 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 หายไปไหน อยู่ในก้อนเมฆอ่ะ หลบอยู่ในก้อนเมฆอ่ะ ตายแล้ว บอสตัวที่สองอยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เอง ไป เมื่อกี้ได้ยินผล dark ด้วยนะ หวังว่าผล dark คงจะไม่อยู่แถวนี้ มาเลยก็อดเอเนล มา มาเลยดิ เอาเลย มาดิ มาดิไอ้เหี้ย มาดิ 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 เหี้ยไอ้เหี้ย มาดิ ทำ damage ต่อเนื่อง อืม ตายกดเอเนล บอสตัวที่สามกันเลย ตัวต่อไป บอสไอไคนุ ขอขอขโมยเอาไอ้รู้สึก ขโมยเงินทีเดียวรู้เลยนะ คนจะมานี่ไม่รู้เลยเหรอฮะ คนจะมานี่ไม่รู้เลยใช่ไหมฮะ เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย อืม ไปไหน ไปไหน มาเลย บอสตัวต่อไป บอสตัวต่อไป อืม สวัสดี เฮ้ย อะไรวะ บักแบบนี้ รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อไม่เกิดเนาะ นึกว่าจะเกิด นี่เกิดแน่นอน อืม โดนเข้าไป โดนเข้าไป โอ้ย เวนนะ มาเลย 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 แล้วบอสตัวต่อไปก็คือบอสโดฟานะครับผม มาเลย บอสโดฟา มาเลย บอสโดฟา เอา อืม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เกิดบ้าอะไรขึ้นวะ ฆ่าผู้เล่นไปด้วย เฮ้ย ไอ้สองคนนี้ โอ้ย เน็ต เน็ตไม่แรง เน็ตบั๊กอ่ะ ไม่นะ โอเค บอสตัวสุดท้าย ใช้ของทุกอย่าง โอเค เอาไว้ บักอีกแล้ว บักอีกแล้ว อือหือ เซียวหลินไม่ไง อือหือ โอ้ยตดตดทำแม่มึงอะตดทำแม่มึงอะ ฮะตดทำแม่มึงอะ เฮียเขาอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ย ปุระคิอืม ฟัน ฟันใส่มัน อืมไปไกลๆไปไกลๆส้นตีนกู อืมอืมโดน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  อืมมาดิมาดิ มาดิปิดฉากด้วยกีตาร์บุ๊ก ปิดฉากปิดฉากปิดฉากด้วยกีตาร์บุ๊กไอ้เหี้ย เหี้ยมันยังไม่ตายหรอวะ ตายซะ เอ้ครับ challenge นี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะบ๊ายบาย เดี๋ยว ยังมีโลกสองอยู่นี่นะ งั้น อี พี หน้าแล้วกันนะ